สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการของ ชายน้อยให้ FC ได้รับชมนะครับ เพราะมี FC ได้ถามหา ถามดูอาการ นะครับว่าชายน้อยเป็นยังไงบ้าง นี่ก็มาถ่ายให้ FC ได้รับชมแล้วนะครับ ก็ เชือกที่ผูกไว้ก็ยังไม่กล้าเอาออกนะครับนี่ครับ ตั้งแต่วันที่เขานอนติดเมื่อวานก่อนใช่ไหมลุง
วันจันทร์ตอนประมาณวันอาทิตย์ตอนประมาณตี 3
ตี 3วันอาทิตย์ตี
ร้อย
3ก็เราก็ยังไม่กล้าเอาเชือกออกนะครับ
ยังไม่กล้าจะออกเลย
คุณหมอก็พาเดินใช่ไหม
เดินเดินเดินทุกวันเดินวันละ30
คุณตา
นาที
เดินวันละ30 นาทีเพิ่มแล้วนะครับเพราะแต่ก่อนจะเดิน10 นาทีใช่ไหมคุณตา
ครับผม
อ๋อ ก็ตอนนี้ก็เดินเพิ่มแล้วนะครับ
เดินเพิ่มไปเรื่อยๆ
เพิ่มไปเรื่อยๆเพื่อให้กำลังขาแข็งแรง เขาก็กินได้นะครับกินได้เยอะด้วยนะครับ
พูดกินได้เยอะ
แต่
เรื่องถ่ายท้องถ่ายอะไรไม่มีเรื่อง
นี่ครับดูครับความสมบูรณ์ของขี้ก็ปกตินะครับ
ปกติแล้วครับเรื่องขี้เรื่องกินนี่
เรื่องขี้นี่ก็ปกตินะครับ เรื่องการกิน การถ่ายปัสสาวะ
นี่ถ้าเก่งไงเราคุยไง
ปกติทุกอย่างครับ เสียอยู่อย่างเดียวคือขานะครับ ขาถ้าได้พับลงแล้วเขาจะยกไม่ขึ้นนะครับ นี่ก็ยังเป็นข้อเสียตรงนี้นะครับ ก็ยังกังวลอยู่ที่ขา
มีงานเพิ่มอีกแล้ว
ก็ต้องทำกายบำบัดเราพูดไม่ชัดนะครับ
ทำ
บำบัด
บำบัดมันคนเรานี่แหละ
เหมือนกับคนนะครับ ทุกวันก็ คุณหมอก็จะเพิ่ม เดินวันละแต่ก่อนก็10 นาทีเดี๋ยวนี้ก็เป็น30 นาทีแล้วครับ
นี่30 นาทีแล้วครับ
ก็ขอกำลังใจจาก FC นะครับ ช่วยพลายคำน้อย ขอแรงเชียร์แรงใจส่งมาให้
เอา ไอ้น้องน้ำมุนกิโลแล้วเนาะ มาปนหนึ่งเต้เลย
ก็ขอให้หายเร็วๆนะครับคุณชายน้อย
ให้หายวันหายคืนเนอะทรมานแล้วนี่
ก็ ครับ ก็คนเฝ้าก็ทรมานครับ <laughs> ช้างก็
คนเฝ้ากับพี่สาวก็โดนช้างทำอีก
โอ้
ไม่รู้จะไปดูใครกันแน่เลยผ่านความผมนี่ลุงนี่
ก็ข่าวดีก็คือควานเขาจะมานะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะโดนกักตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ
ไม่รู้วันไหนหรอก
จะได้มาช่วยคุณตานะครับหรือคุณลุงเกตเรียกได้หมดครับคุณตาคุณลุง
เรียกยังไงก็เรียกได้
เพราะว่าก็ท่านก็อายุราวกับ
เอานี่
คราวเดียวกับ อายุน้อยกว่าคุณพ่อรุ่น2 ปี2
โอ้
ปีใช่ไหมคุณตา
10 กว่าปีฮะ
ฮะ
ลงพอรุ่นนี้กี่ปีแล้วไม่ใช่70เลยบอก
ไม่ถึง
60กว่า เท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่
60กว่า
50 กว่าๆนี่มั้ง
ใครบอก
50
ลุงรุ่นก็60กว่าแล้ว
ท่าน
70แล้วมั้ง
โอ้ท่านยังแข็งแรงอยู่เลย
ตาแค่58เอง
ตา58นะครับ
น้องแกเยอะน้องแกเป็นนู่นแหละ
ประมาณน้อง
ประมาณ10กว่าปีนู่นแหละ
เอา ถึงโบ
ถึง ตั้งแต่ผมเล็กๆแกก็สอนผมอยู่
อ๋อ
ตั้งแต่พวกฟันพวกนาขวัญพวกนายังไม่
ถ้างั้น ก็แสดงว่าคุณพ่อรุ่นนี้สอนหลายรุ่นนะครับ
รู้ สอนหลายรุ่นแล้ว
ครับ สอนควานช้างหลายรุ่นเลยนะครับ
แต่บางคนเขาก็เชื่อบางคนเขาก็ไม่เชื่อเราครับผม แต่ผมนี่เป็นน้องเขาก็ต้องเชื่อฟังเขาหน่อย
เชื่อครับ ถ้าเป็นคุณพ่อรุ่นสอนนี่ทุกคำนะครับผมจะจำไว้เลยนะครับ
เขา ไปเราสอนแบบไหนเราจำเอา
เพราะท่านสอนผมเลี้ยงช้างมาเหมือนกันตั้งแต่เล็ก ก็ไปกับท่านตั้งแต่ยังเรียน
ผม
ประถมนู่นแหละครับ
นี่จะว่าแต่
เลิกเรียนมาก็ไปขี่กับท่านนะครับ
พ่อรุ่นเลยจะว่าแต่ลุงรุ่นเลยแม้แต่ปู่เฒ่า หมอใหญ่ปู่มากหมอใหญ่แกก็ยังสอนผมเลย พอผมนี่เดินทำผมมันเป็น ผมก็50 ปีแล้วเนาะอยู่กับช้างเนาะ
อ๋ออยู่กับช้าง
50 40 กว่าปีแล้ว ดูจนคนรุ่นผมนี่เขาไปหมดแล้ว
แล้วเราไงไปบิ๊กที
มิดข้างนี่
เมื่อวานก็นอนนะครับถาม
นอนเอามือไก่เหล็กอยู่นี่แหละ
คุณตาเป็ดบอกว่านอนเอางวงกายกับเหล็กนะครับ
ไก่เหล็กนอนนานด้วย
นอนนานด้วย
และโกนเหมือนกับคนด้วยนะ
กรนด้วยแสดงว่าถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเขากล้าทำอย่างนี้ก็ อาการ
แต่เรื่องนอนลงนี่
ดีขึ้นครับน่าจะดีขึ้นนะครับ
หมอก็บอกว่ายังไม่ให้นอนลง
แต่เรื่องนอนยังไม่ได้เลยครับเพราะว่า
เพราะขายังไม่ค่อยดีกล้ามเนื้อยังไอ้นี่อยู่
ใช่ครับ กล้ามเนื้อไม่ดีจริงๆครับ
ยังอ่อนล้าอยู่ ต่อไปก็ คุณหมอก็จะสั่งยานี่จะต้องเอาไป กินยาเพิ่ม คุณหมอก็เอาหัวอาหารมาให้เอาอาหารเสริมมาให้เยอะ
ขาหลังก็ไม่บวมนะครับบวมขาหน้านะครับ
กาหน้าหยุดแล้วตัวนี้
ก็เริ่มลงแล้วครับบวมขาหน้านิดหน่อย
ลงแล้วได้นี่ ลงมากแล้วได้นี่
ขอให้หายวันหายคืนนะคุณชายน้อยนะ มี FC เป็นห่วงเยอะนะ
หมอ
โอเคนะครับ คุณหมอก็มาแล้วนะครับ
เนี่ยก็จะพาเดินนะครับผม
แต่เวครับ คุณหมอก็จะพาเดินนะครับแต่ว่าคุณหมอจะห้ามถ่ายนะครับเวลาทำกายบำบัดนะครับกลัวจะเป็นลาม่าอย่างอื่นมากกว่าก็เลยเราก็จะไม่ถ่ายครับเวลารักษาพลายคำน้อย ให้ FC ได้รับได้ชม แต่คุณหมออยู่นี่ดีครับท่านรักษาได้ดีมากครับ ท่านดูแลดีมาก
จะรู้เหมือนกัน มันจางไม่น่ากันแน่
ฮะ
มันจางไม่น่ากันแน่หมด
นี่นะ
ยังจางบนเตียงหมด
จ่าหมอจะเลี้ยงนะ จะเลี้ยงน่าจะเป็นพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะพาไปขี่หนุ่มสุรินทร์มามองบอยวงโดเลยเด้อ
ตรงนี้ตอนเย็น แล้วก็พวกไง
ขี่เฮ้ยไอจิโดไอเลย
ให้รอบนี้ให้แกยีรถไง
บางทีจะเอาคุณพ่อรุนไปด้วยหรือว่าบางทีก็ โอ้ต้องเอาท่านไปเดินด้วยแหละเพราะว่าควานใหม่เนาะ
แกไปด้วย
เอาไปล่ามไว้ที่เป๊ปซี่เนาะ
ครับพอตอน2 โมง 2:30ผมจะตัดหญ้า มาตรงนี้แล้วผมจะให้หมอขึ้นตาชั่ง เพราะเขาจะกลับประมาณ ชายน้อยนี่หมอจะเริ่ม ว่าเขากินมากกินน้อยขนาดไหน
อ๋อ
แต่เรื่องตอนเช้านี่เราทำได้เดี๋ยวจะคุยกับหมออีกทีหนึ่ง ว่าเราตัดหญ้ามาวางไว้ก่อนก็ได้เราคอยเอาไอ้หนุ่มสุรินทร์ไปก็ได้
เอาตามนั้นครับ
เดี๋ยวเอาไปแต่เช้าเลยก็ดีกันไปล่ามไว้แล้วผมจะมาตัดหญ้าให้ตัวนี้
ตรงนี้ ได้ครับ
เนาะนะขันเนาะ
ครับครับต้องเดินแต่เช้าครับเดี๋ยวร้อน
เดี๋ยวรอถ้าพอตัวนี้เขา2 โมงกว่าเขามานี่
แต่ ตอนวันนี้ประมาณตี 4ฮังกีสุรินทร์ไปซื้อของ ไปซื้ออาหารให้ช้าง
ครับ
โอเคครับ
พอพรุ่งนี้เราก็ต้องมาเอาหญ้าเขาแจกด้วย
ก็ปรึกษากับคุณลุงเกตนะครับว่าจะพาหนุ่มเดิน กี่โมงนะครับ วันนี้ก็อัปเดตอาการพลายคำน้อยให้ FC ได้ชมนะครับคือกินดีครับกินได้ครับ ยังเสียอยู่ที่ขาครับ ขายังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ก็ขออภัยในเสียงโทรศัพท์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณชายน้อยเดินแป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีครับ